ตามครับพี่น้อง สวด
นี่อ่ะพอดีเนาะพอดี
เรามีภารกิจ
พริกก่อนเด้อพี่น้องพริกตัวนึงแล้วล่ะ
ปึ๊บ เอ้ยเหลียงงามนะครับ
โอ้ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้
เป็นบ่วงเลยครับ พ่อน้อยว่าแจ้วมื้อนี้ได้การคักลูกนะ
สวัสดีค่ะ เอา อะไรเพียง
<laughs> มื้อนี้ซายสิเฮ็ดนี่เมนูหยังครับ
มื้อนี้มีเมนูเด็ดจ้ะ
เบ้
ซายสิย่างหมึกจ้ะหมึกกระดอง
อย่างหมึก ได้หมึกมาแต่ทางไหนน้อ
มาแต่โอ้ย อั่น ตลาดแคนทองร้อยเอ็ดฟ้าวซื้อฟ้าวแล่นขึ้นรถ
ตลาดแคนทอง ตลาดทองแคน
แม่นบ่หนองแคน
หนองแคนเออ
ตลาดแคนทอง
เรียนทอง
ก็ว่าอยู่แคนทองทางใด
สายา
แคนทองน่ะหอ
ครับ
หอพัก
ครับผม ใส่ละปลาหมึกไส้เอามาให้
เอาอยู่ในถังน้ำแข็งไอ้ตั้มไปเอาให้ทรายนะ
อ๋อ ได้ครับ ฟังทางนี้พ่อน้อยดังไฟแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ดังไฟไว้ท่าลูกครับ เพื่ออะไรเนี่ยมาย่างปลาหมึกสู่กินนะมั้งมื้อนี้
พอแล้วเป็นผู้ย่าง
ห่วยบ่เอาได้ตัว
เดี๋ยวตำย่างให้บ่ยากครับ
ทรายอาบน้ำสระหัวแล้ว
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเราเบิ่งเฮอดอกห่วยหนาวตัวลูกนี่
หนาวบ่ครับพ่อมื้อนี้ครับ เนาะเป็นหนาวเป็นแบบเป็น
นี่ได้ดังไฟแล้วก็ผิงซะก่อนได้พี่น้องครับมันมันหนาว
ครับ ครับผม
สามมื้อแล้วครับหนาวหนักๆฮะ
พอทรายไปนอนคันคายรีสอร์ทนี่แบบโอ้สุดยอด
หนาวบ่ลูก
<laughs>
หนาวแล้วมื้อเช้านะ
แต่เก้าขั้นนอนอันตูบเฟิงน่ะมันอุ่นแท้เด้ผู้ไทยเพิ่นว่าตูบนอนตูบ
มัน มันเป็นจั่งซั้นเดะพ่อ มัน มันเป็นหมอกบัดทีนี้ อั่นแขนทรายไปเนอะเต็นท์มันก็เป็นน้ำไหลมาทรายกระเดิดขึ้นมาฝนตก
โอ้อันกลางเต็นท์บ่
ครับพ่อ
เต็นท์เป็นเต็นท์บ่บ่แม่นในคันคายได
ว่าแล้วนึกว่าอัน ว่าแม่นอันไปแอมเฟิงอันคือพ่อรุ่น
โอ๊ย
อืมบ่ครับพ่อ
เฮ็ดไว้แต่ก่อนนี่โอ้ยบ่ได้การแหละ
บ่ได้บ่ได้ อันนั้นนั้นเป็นหลังของแม่ตู้กับพ่อรุน
ห้องแม่ตู้จนร้อนไหมครับพ่อ
บ่
ครับ จน จนร้อน
คันเป็นกองเฟืองน่ะมันอุ่นได้ลูกเอ้ย
ครับ อ่ะพี่น้อง ระหว่างรอใส่เตรียมอุปกรณ์แล้วครับ ตั้มก็สิพามารีวิวนี่ครับ พ่อน้อยจัดครัวจัดหยังเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกครับผม
ปลาหมึกทั้งร้านเลยได้มั้ยเนี่ย เอาเปิดกล่อง
อันนี้ก็เป็นแนวใส่เขียงใส่หยังครับพี่น้องครับ
เออ
มีฝาหม้อฝาหยังก็ห้อยไว้นำหมู่นี้แหละครับ
จะอยากบอก
เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นอันนั้นครับผม เป็น
ห้องห้อยหม้อก็แล้วได้เด้พี่น้องเอ้ย
ตะแกรงครับ อันนี้เป็นเป็นหม้องามครับผม คันคันหม้องามนี่ห้อยนี่ครับ คันหม้อดำนี่ห้อยไว้อยู่ทางพุ่นครับ
พอบ่งามก็มีสิทธิ์อยู่
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแนวหม้องล้างจานครับ ล้างถ้วยล้างหม้อล้างหยังไว้นี่นะครับ เป็นหม้องสำรองครับผม อันนี้ก็แนวล้างจานคือกันครับ โอ้ น้ำบ่ไหล
บ่ทรายอันนี้ไว้
อ๋อ
ทรายล้างถาด
ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเด้ครับ นี่พี่น้องครับ
จ้ะ รอจ้ะ
พอโตอยู่
<laughs> หัวซะต่อ เพิ่นว่าเพิ่นหล่อว่าซั้น
เอ้า ตำบ่ได้ว่าเดะล่ะ ทรายว่าตำเดะล่ะ <chuckles>
มื้อนี้ทรายสิเฮ็ดแบบ หมักซอสแบบว่าที่เขาย่างขายตามตลาดเลยจ้ะ
เบิ่ง YouTube มาแล้วบ่ครับ
ฮะ
อันนี้นี่ๆเอาหมึกมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ เปิดคลิปแต่โดนบ่ทันได้ให้เพิ่นเบิ่งปลาหมึกอยู่
เฮ้ย ทรายเคยมีหมู่ขายปลาหมึกย่างเดะ อ้ายกระแตแหม จำจำได้ไหม
ครับ นี่ปลาหมึก
กระดองจ้ะ สามตัวเป้งเป้ง
สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง ถูกอยู่เดะนี่ครับ
<laughs> สามร้อยเด้อถุงนี้เพราะว่าเลา
อ๋อๆครับ
เลาบอกว่ามันเกิน
มัน
ขอเติมเป็นสามซะเลาว่า
อันเอาน้ำมาหยังนี่ครับ ล้างบ่ครับ
จะเฮ็ดน้ำหมักจ้ะ
อ๋อ บ่เดะ
มื้อนี้มีผงขมิ้นนะคะ
อ๋อ ครับผม อ๋อ เฮ็ดเลยครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง
อิหยังล่ะ
ผงขมิ้นเด้อครับนี่ครับ หาซื้อนำตลาด อ่า
เรา เราบ่ต้องใส่หลายเนาะอ้ายตั้ม
ขายของครับ
มันมันสิขิวเนาะ
ถุ ถุงละยี่สิบบาทครับผมนี่
ทรายบ่กล้าใส่หลาย ทรายย้านมันขิว
บ่รู้เด้อ ตำก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเดะ
เพราะว่าแต่กี้ก็ใส่แต่อันซีอิ๊วดำกับอันนี้
อ๋อ ครับผม
ซอสหอยจักหน่อยเพิ่มความนัวจ้ะ
ครับ
ซอสหอยก็สิเบิดแล้วจ้ะ
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยว อั่น อิหยังเกาะทราย ไปรูดติ รูดบัตร
<laughs> บัตรคนจน
จั่งซั้นเดะ บ บ้านเราเดะ เพิ่นก็
แม่น
ของอยู่ของกินไปรูดบัตร
อันนี้ก็ซีอิ๊วดำจ้ะ
ซีอิ๊วดำครับ
ซีอิ๊วดำหวาน
ปริมาณก็ตามกฐินน้อยล่ะครับ
ทรายกะกะเอาเด้อจ้ะอันนี้
ครับ
เพราะว่า
ส่ำนี้
ก็ลนเบิ่งจ้ะ
ส่ำนี้นะทราย
อู้ บางคนใส่ผงชูรสพู้นเดะอ้ายต้อม
บ่ สูตรหมักส่ำนี้บ่ครับ
จ้ะ
อีหลีน่ะครับ
อ๋อ เราเอาแต่สีมันซื่อซื่อ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องทรายเพิ่นกะลนก่อนก่อนเด้อครับ นี่ครับ
ทรายลืมบอกว่าอันนี้จะใส่เป็นน้ำอุ่นอุ่นก็ได้เด้อจ้ะ แต่อันนี้ทรายก็ใส่น้ำเย็นเลย
อ๋อ น้ำอุ่นมันจั่งละลายง่ายจั่งซี้บ่ครับ
แม่นจ้ะ แต่มันก็บ่ได้อิหยังดอก เพราะว่าผงขมิ้นก็เป็นผงละลายง่าย
ครับ อันนี้ซื้ออยู่ตลาดหนองแคนร้อยเอ็ด
ตลาดแคนทองว่าซั้น
กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ถือว่าราคาโอเคอยู่เนาะทรายเนาะ
แม่นจ้ะ ซื้อช่วยเพิ่น
ได้สดงามนำพร้อม
อั่น คันเรากินสุกมันบ่มีปัญหาดอกจ้ะ อาหารทะเลบ่ต้องย้าน
ครับ
อู้ ลืมบั้ง
บ่เป็นหยังครับ เป็นอยู่เดะ
แต่ว่าเรา
ตอนย่างเราจั่งไปบั้งก็ได้ อันนี้หมักไว้โดนบ่ทรายหรือว่าเอา
จ้ะ ทรายสิเอาประมาณสิบห้านาทีจ้ะ
โอเคครับ เดี๋ยวสิบห้านาทีพ้อกันเนาะครับ
จ้ะ
ครับ สิบห้านาทีผ่านไปครับ <chuckles>
ย่างแล้วได้ครับพี่น้องบาดนี้
โอ้ยเหมือนกู
หมึกกระดองติสายา ยินน้ำออกกันครับพี่น้องยังมีย้อยเสือไฟ
ยังอยู่น่ะ เดี๋ยวทรายตำเอง
น้ำหมักมันครับ
ต้องเอาอันนั้นพร้อมเดะ
อี
เอาอิหยังเกาะ ก้านกล้วยมา อั่น จุ่มอันนี้แล้วก็ อั่น
จุเม็ด
ทาซอส ทาซอส
โอ้มีการท่าซอดนำอยู่บนหัว
อ๋อ
<laughs> บ่ล่ะ
อ๋อ ต้องทาซอสเพิ่มนำพร้อมบ่ครับ
บ่ ส่ำนี้ล่ะ เอา
ที่
อ๋อ
เอาพอดีสวยงาม
<chuckles>
ยันไฟหมอดพี่น้องเอาออกจากหน่อยก่อนนำ
คัน คันผู้ใดอยากได้เหลืองกว่านี้เอาผงขมิ้นใส่หลายหลาย ซีอิ๊วดำอีกหลายหลายก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่า
โอ้สองตัวจะเต็มเตาแล้วลูก
เอา เอาขวางนี่
เดี๋ยวพอตูดมาทางนี้จังหน่อยเราได้ลงได้อีกตัวนึง
หอมอยู่เดะครับพ่อ
เอาแบบกรุบกรุบนะพ่อ
หอมกลิ่น
โอ้ยเรามีกรุ๊ปอยู่บ่
เอ้ย เมฆเอ้ย
เมฆเอ้ยมาเด้อ
<laughs> แนวกินดีดีนี่
ยามเมฆบ่อยู่นี่
เมื่อเมื่อเริ่มเพิ่นละมาแล้วลูก
หมอ
เอาเลาสอนงานให้ทาสอยู่
ถ้าอยู่สอนงาน
โอ้
เพื่อนเพิ่นอยู่เดะครับพ่อ
สอนงานให้ทาสอยู่
โอ้แนะนำเพื่อนเพิ่นดู
ครับ ตัวที่สามครับพี่น้อง สวด
นี่อ่ะพอดีเนาะพอดี
เรามีภารกิจ
พอดีเต็มเตา
ตังกรอบเลยได้แม่
พลิกเบิ่งกันนะครับพ่ออีกจักอัน
พริกก่อนเด้อพี่น้องพริกตัวนึงแล้วล่ะ
ปึ๊บ เอ้ย เหลียงงามแต่ครับ
เป็นสีแนวนี้บ่ลูก
ตัวนี้
จ้า
คันมัก
ตัวใหญ่ครับ พ่อเคยกินอยู่บ่ครับหมึกกระดองนี่ครับ
เคยกินอยู่ลูกเอามา
กินดู๋
อ๋อ
โละให้กินตอนนะ
ครับ
ทรายก็ยังตำสู่กินเลย
มันมีแม่นคางเนาะมันคางนี่ละ
เอ
อุ๊ยแต่แซ่บว่ะ
้ย เหลียงงามเหลืองงาม
ว่า คือเฮาทา
หิวแล้วเดะบัดนี้
สร้างมีมาอยู่ลำพะยังจะหาเสื้อหมองเนาะ
<laughs> ใส่หม้องได้บ่ติครับ
เว้าไป
เป็นแต่จะอ่อนแต่สันดอตัวใหญ่
บู๊ย กฐินน้อยหน้าตาเปิ้นเวินตลอดครับช่วงนี้ครับ
ไอ้ตั้มมื้อนี้เราใส่เสื้อคู่กันเดะ
แม่นครับ ใจตรงกันครับ
เลียนแบบทรายเฉย
เนาะ มีคนก็ถามหลายเดะ น้องชายโสดบ่ครับ <laughs> โยด
โสดค่ะ ตั้มนั่นถือเป็นน้องรักมาอยู่นำกันซื่อจ้ะ
อันรุ่นนี้บ่แม่นโสดแล้วครับ โยดแล้วครับนี่
เพิ่นนั่นเคารพ อั่น พ่อน้อยแม่ปามพ่อแม่ก็เลยเป็นน้องมาอยู่นำกัน
เออเอาล่ะเอา ๆ ๆ ๆ พอพอเฮ็ดครับพี่น้องครับ
<laughs> อันนี้มี อั่น หยังล่ะนั่น ลืมซ้ำ กระเทียม พริกจ้า แล้วก็ อั่น ผักชี เอารากมันก็ได้จ้ะ อันนี้ทรายเอาโคนโคนต้นมันเนาะ เราก็มาตำให้ละเอียดจ้ะ มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ใส่ไป เดี๋ยวหาเกลือก่อน จั่งน่ารับประทาน
เบื้องแล้วมันเริ่มมีช่องว่างแล้วมันหดเข้าไป
คันว่าครัวเก่าก็อันนั้นก็เคียง คันว่าครัวใหม่ <laughs> เสานี้ก็บัง
เป็นตากล้องก็หาหม้องเอาล่ะ
ครับ ๆ โอ้ แหลกแล้วล่ะครับชาย
สิเบิ่งประสิทธิภาพซะให้เบิ่งแต่ตาง ตำบักพริกว่า
จ้า คันว่าน้ำจิ้มซีฟูดนี่ คันชายเฮ็ดกับพ่อน้อยเฮ็ดจะออกรสเปรี้ยวดักครับพี่น้องครับ
<laughs>
<laughs>
บ่ บ่มีหวาน บ่ได้สัมผัสความหวานดอกจ้ะ ทรายสิปรุงในครกเลยเดะ
แต่ว่าคันตำกับแม่ปางเฮ็ดนี่
เปรี้ยวหวาน
<laughs>
ผงชูรสนิดหนึ่ง แต่ว่าทรายก็ใส่น้ำตาลตัดจักหน่อยอยู่จ้ะ เพื่อความนัว
แต่ก่อนตำก็บ่ได้สนใจเฮ็ดแนวกินดอกครับพี่น้อง บัดพอ เอ้อ ได้มาถ่ายคลิปถ่ายหยัง โอ้
อ๋อ
เริ่มเฮ็ดแนวกินเป็นอยู่ อยู่เดะครับ ก็บ่เป็นดอกครับ แต่ว่าก็พอถูถูไถไถไปได้ครับพี่น้อง
อุ๊ยเลาเฮ็ดเก่งอยู่เดะจ้ะพี่น้อง
อืม แต่ว่าอันพวก
เฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นหยังว่าแต่มีความพยายาม
โอ้ย มีตั่ว บักนาวอยู่หลังบ้านเรานี่บ่ครับทราย
อันนี้บ่น่าสิแม่นจ้ะ เพราะว่ามันหน่วยน้อย
มันหน่วยน้อยเนาะ อืม
เรือนเรามันสิอันใหญ่ อันนี้น่าสิมาแต่เรือนยายเผา บ่ซั้นก็เลาก็ซื้อมา
ครับ
บ่มีหยังหลายจ้ะ อันนี้ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเปรี้ยวฟูดนี่
ปรุงตามใจชอบเราเลยจ้ะ อู้ บักนาวแตก
เอ้า ผงชูรสทรายใส่แล้วเดะ เดะเนาะครับ
จ้า ใส่แล้ว
เหลือแต่น้ำปลาอย่างเดียวเดะเนาะ
แม่น
โอเคครับ
น้ำจิ้มซีฟูดจริงจริงหลักหลักมันก็มีแค่น้ำปลา น้ำมะนาวน้ำตาล
ทรายคันสมมุติว่าเราปรุงแล้วมันออกเค็มเกินไปนี่ เราจะเอาหยังมาตัดครับ
สามารถ
คันสมมุติว่าเราบ่มีบัก บักนาวแล้วครับ
สามารถเติมน้ำเปล่าได้ <laughs> จ้ะ
อืม เติมน้ำเปล่าได้เนาะ
จ้ะ
นี่
นี่น้ำปลาเด้อจ้ะ
ครับผม น้ำปลาครับ
อือ น้ำปลากับน้ำบักนาวสิปริมาณเกือบเกือบส่ำกัน
เท่าๆกัน
แม่นจ้ะ เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟูดส่วนตัวทรายเนาะ ทรายสิมักแบบว่าเปรี้ยวเค็มอะ
<chuckles>
เอาอีหลี แล้วก็มีหวานนิดนิดอ่า
แม่นๆๆเออ ๆ ๆนั่นล่ะ <coughs> อะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วเดะครับน้ำจิ้มซีฟูดครับ
จ้ะ
หันมาทางพี้ครับ แม่ปางกับพ่อน้อยกำลัง
ไปเด้อพี่น้อง
นั่งเฝ้าเตาอยู่ครับผม แม่ปางพ่อน้อย
โอ้เฮาสิกินย่างปลาหมึกกับข้าวบ่ลูก
<chuckles> โอ้ น่าแซ่บเลยเดะครับแม่ครับนี่
ไปสุกแล้วได้พี่น้องเลย
<chuckles>
อีแม่หุงข้าวพู้นเดะ
เอามันสะพื้น
จักเพิ่นสิหุงกินกับหยัง
หุงกับกินกับหยังก็ข้าวเหนียวเราก็กิน
สมัย ไม่ได้โรคโควิดสะห้วยซ้ำนี้เอาไปซอยละ
<chuckles>
นี่ต้องเอาสีเจ้าเจือจังหน่อยล่ะครับพี่น้อง
เอาที่สุกๆจักหน่อยเฒ่า อืม
จบเจือคือแบบคักคักจักหน่อย
ป้องกันอันตราย
อั่น แต่ว่า
โนดมันก็เอามาเซอร์แล้วได้ครับพอดีมันหดหดตัวเฮาก็ห้วยพอเซอร์ได้แล้วล่ะมาวะ พลิกเบิ่งโนดมันก็ได้พี่น้อง
ป๊าดหนวดมัน
มันบ่ได้เข้า มันบ่ได้ถือกับ
คนนะ
มันบ่ได้เป็นกับอันนี้เดะเฒ่า
ฮะ ก็เฮาก็กันไว้คู่แนวแล้วจะมันเป็นน้ำมาเลยเพิ่นว่ามัน
<laughs> มันหนาว
มาน้ำลมน้ำแรงไปโท
อืม
<chuckles>
โอ้ยเว้าไปสนอคนเราก็ได้ สั้นกับวิธีทีบอยู่ล่ะสนอ
เว้าไปพ่อใหญ่น้อยก็ระเบิดระเบิดไปแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เออ มันอีดี นี่ เป็นไปดอกภูมิต้านทานดีก็ปลอดภัย
ครับ
มันจั่งสิมีลาย
หึเพราะว่ามันสุกแล้วละบาทนี่
อยากกินข้าวจี่เดะ
โอ
ได้การบ่ลูกขนาดนี้
๊ย ได้การอยู่ครับ
พอแล้วพอแล้ว สุกกว่านี้เดี๋ยวมันจะเหี่ยว
เอาละเนาะซ้ำ
ครับ
มันสุกกว่านี้มันเป็นเป้าเนาะเท่า
มันจะหยาบ
เอาซ้ำนี้ล่ะโอ้สุกอีหลีครับพี่น้องคนนะเอาเอาจานมาลูกบาด
<chuckles>
โอเคจ้ะ
พอละขีบเสือ
เรียบร้อยแล้วครับผม มาเด้อครับ
เอาจานเอากระโตกน้อยมา
บ่นะครับ เหลืองอร่ามมันจะแซ่บบ่ครับนี่ครับ นี่ขึ้น
มาค่ะ
ขึ้นจานแล้ว
โอ้แนวขีบจะอ่อนจังหน่อยพี่น้อง
ทรายเสียสละกินหนวดก็ได้
โอ๊ย บ่เป็นหยัง ตำให้ก็ได้
เดี๋ยวไปซื้อแนวขีบใหม่เนาะเฮาแบบดีดปึ้งนะ
คันทรายลำบากใจขนาดนั้น
ขีบเฮาเราได้ขุมงาออก
แม่นบ่ล่ะพ่อ
ฮึ
<chuckles> ตำลำ
ลอยไม้ข้างนึง นี่โอ้มีแต่ตอนเป็นตาเสียบอันนี้แม่นกระดองอยู่บ่ลูก
จานนี้นี่ เพิ่นเพิ่นแถม
แม่น
ลูก
ครับพ่อ
กระดองน้อย
ลูกมัน ลูกมัน ลูกปลาหมึก
เพิ่นอยากเอาเงินสามร้อยเพิ่นเลยเอาตัวนี้แถมมาแหมครับ <chuckles>
เออเพิ่นว่าซื้อให้แม่แหน่ลูกเอ๊ย เลาว่า
เอ้ยซอยแล้วเด้ครับบัดนี้ครับ
เอาไหมคะพ่อ
โอ้คือเป็นตาแซ่บอะ
โอ้ซิมเบิ่งกันได้อพี่น้องบาดนี้
เป็นบ่วงเลยครับ
โอ้
ใช่เฮ็ดตอนใหญ่หลาย
ยมันเป็นตาแซ่บเลย
เข้าปากบ่ได้เลย
อืมมันกินยากอือแม่น
นี่พ่อน้อยว่าแจ้วมื้อนี้ได้การคักลูกนะ
ซิมเบิ่งแล้วได้ครับแจ่วแซ่บ
คันบ่ญ้องเสียงสิงอก
อืมก็น่ากินเด้อ
เป็นไงครับพ่อ
อืมก็เลยว่า
แกล้มผักผักสดสดจากสวนพ่อเสียง
อืม
ผักสลัดต้องพร้อม
ก็นั่นเว้าซะ
บอกบ่ได้
แซ่บพี่น้อง
บอกไม่ออก บอกไม่ได้
ฮะหอมเถอะได้
ใส่เบิ่งดู
เป็นใด
ซิมเบิ่งกันนะ
มักซอสหอม
อืม
มีกลิ่นหอมของซอสอยู่แม่นบ่
แม่น
น้ำจิ้มเหรอครับ
มีฮอดไข่ เอากินได้ไหม เอาไปคลุกข้าวเจ้าไป
อืมบ่เมาบ่
บ่
ไข่มันบ่ลูก
จ้ะ
กินมาเถอะ
เอาแม่
อืมแซ่บ
หอมบ่ไอ้จ้ำ
หอมครับ
ได้อยู่เนาะ
โอ้
ครับ
สูตรนี้
ตอนนี้บ่
อืม
ไผก็บ่มักอยู่เดะไสวะ
แม่น
กินไข่ปลาหมึกกันได้อพี่น้อง
อืม <chuckles> บอกให้กินอิหยังก็กินเนาะ
<laughs> ว่าจะมีเบอร์กินมัดพี่น้อง
โอ้ อันนี้แน่แซ่บเลยเด้ครับพ่อ
พ่อรู้บ่ว่าไข่ปลาหมึกนี่คืออิหยังมัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้พ่อตอบก่อนเด้ใจจังหมด
ที่เขาว่าไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกเพราะว่าอิหยังมัน
มันไขมันมันบ่ลูก
ไข่หำมัน
ย้อนมันแซ่บเลย
<laughs> เอาพี่น้องครับ
นี่ก็ดักแด้ครับโคไว้แต่เมื่อเช้านี่ละนี่
ว่ามันแรงนี่เนาะก็บ่มาออมอยู่บ่
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ มากินข้าวครับบาดนี้
อืม
ยามหนาวนี่เป็นเว้าที่ยากยากเนาะ เป็นขัดๆติดติด
อ๋อแม่กินข้าวเจ้าบ่ครับ
ธรรมดาแล้วเนาะห้อย
อืมนะ อืม
ตั้มได้แล้วบ่ข้าวเหนียวลูก
นี่ครับได้แล้วครับ
ตามเอาไปทางหน้าเลย
มา <coughs> เด้อเมฆเอ้ย
เอา
จิบข้าว
กินข้าวนำพอเด้อ
มาเด้อครับแฟนคลับสุผู้สุคนครับ
แม่เธอบ่อยู่น่ะ
หนูปุยก็ดี
ฉันจัดแต่แนวจัดเต็มเดะ เพิ่นว่าเพิ่นกลับมานั่น เพิ่นขอ อั่น เพิ่นได้ อั่น เพิ่นขอตำทะเล
เพิ่นขอ
โอ้ห่วย
ที่แรกเพิ่นสิให้ทรายตำกุ้งสดแต่ว่าว้ายบ่กินนำแล้ว
เฮา เฮาก็ไปโลซะก่อนแล้วยังละตำได้
มา
ช่วงนี้
มื้อใดเลาสิกลับมาไทย
ยังบ่รู้เลาเทรนงานอยู่
คันว่ามันว่านั่นต้องไปใส่หมดเลยเด้กุ้ง
อันใด ฮ้วย เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลามานี่พอพ่อสิอดได้หรือ ทรายว่า
ก็ได้อยู่แต่ซอยจุพ่อก็อดไว้
เราก็กินอยู่เดะ
ผักผักด้วยครับ
อึ๊บ
อือฮึ
เอามาหนูคลุกน้ำซอสดีกว่า
เออ เอาข้าวเจ้าบ่
โอ้ต้องบ่เอาจาน
เอ้า เป็นหยังคือบ่เอา แม่ขอข้าวเจ้าจ้ะ
แซ่บปานนี้ตัวนี้เนาะ
เอาพี่
กินฮ้อนๆ
ทันลืมแท้
คันพ่อว่าแซ่บทรายก็ดีใจพ่อเอ้ย
ว่างว่าบ่แซ่บบางที
ใส่ใส่แมสแล่นบูเข้าไปในตลาดฟ้าวซื้อฟ้าวออก
บ่
<laughs> ใส่ก็ย้านอยู่เดะล่ะ
แน่ คันว่าบ่พากันย้านน่ะ
แต่ว่าตอนขึ้นมาก็ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อย
แม่น
อืมแก้วก็ได้มักจี๊บจ้าบดีว่ะเผ็ดๆส้มๆนะครับ
<laughs> ฉี่ใส่ฮอดหัว นั่นแม่คือบ่แกะข้าวปุ้นกิน บ่กินเมี่ยงติมัน
อืม
ซอสแม็กกี้มาสิจ๊ะ
อืม หนุ่มต่ำมากินข้าวคำใหญ่แท้ <laughs> ไม่แน่
กินโลด คันกินคำน้อยเพิ่นก็ว่าตำอายพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม
ตำต้องแสดงให้เห็นว่าตำบ่อาย
พอมีอายดอก
เพิ่นว่าบ่
ลูกเคยก็ซ้ำลูกชาย
บ่เหลียวเบิ่งหน้ากัน บ่ถูกกันหรือเปล่าเพิ่นว่า
<coughs> ซ้ำลูก
<laughs>
ตามสบายเลยลูก
อืม
อื้อ หอมหม้องมันแซ่บ
ลูกเคยก็ซ้ำลูกชายลูกสาวแล้วพี่น้อง
แต่บักหลามันยังบ่อยากอาย ก็เหมือนทอดไข่มันกิน ไปนั่งเลยลูกเดี๋ยวพ่อทอดให้กินแล้วว่ะ
แต่กี้ทรายก็อยากอายปู่กับย่าอยู่เดะ
อืม
แต่ซุมื้อนี้ก็
เราก็ให้ให้เกียรติ
แม่น บ่ บ่แม่นว่าอยากอาย แต่ว่าเราก็ต้องวางตัวนะ
ครับ
ซุมื้อกินก่อนปู่กับย่าบ่
หือ
กินก่อนปู่ <laughs>
บ่ล่ะ <laughs> สิได้กินก่อนยามใด เฮ็ดพา เฮ็ดกับข้าวแม่ย่าก็มานั่งเฝ้ากระทะนำ
โอ้นี่หมอเพอบ่
อืม เอาไปเอาออก
เดี๋ยวก่อนเด้อเอาแฮวมันออกก่อน
อืมเขาว่ามันแซ่บเด้อหม้อง
โอ้อยู่
ว่า
<laughs> มันกัน
กินให้หมดต้นนี้นะแม่นะ
ใช่หนวด
วันนี้มันแฮวมันอยู่บ่รู้
แม่น
อืม
จักแห้วหรือตาบุ
ห้องมันหาอยู่หากิน
แห้วนี่คือเขียวได้พี่น้องเขียวฟัน
น้าปุ้ยเว้า อั่น น้าปุ้ยเพิ่นนั่นฝึกเว้าผู้ไทยคือพ่อตาหัวตาหัว
พูด ผู้ไทยว่าแฮว
ว่าพากันนั่งกินเบียร์กันเนาะนั่ง บ่ได้ เราบอกว่าได้ก็ใช่
คุยเรากันเราหูจักแน่หลายคำแล้วนะเนาะ
บ่ อั่น รู้จักอยู่แต่เลาเว้าบ่ได้ มันเว้าออกไปเน้อเน้อไปทั่วไปทีป
อืม
ตำเฮ็ดจั่งซี้
อืมขอบคุณ
บ่กินข้าวแล้ว โอ้ คำใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กินบ่ได้พี่น้องเรา
<laughs>
พี่น้อง
อืม
พี่น้อง
อืม
มากินข้าว
อืม ขึ้นฉ่ายก็มีเดะ
ใช่แกขอบคุณครับ
ตัวน้องเฮาบ่ใช่
หือ แม่น
ข้าวเหนียวงาม
อืม
พักพอเสียงบ่รู้
จ้า
ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพอเสียงเลย
แม่ตู้ไปเก็บให้แต่เช้า
ทุกคนละ ทั้งแม่ม้วนทั้งพ่อรุ่นแม่ตู้ พี่น้องอีสานบ้านดงน้อยเฮาทุกคนละ เพิ่นเฮอหนูมาพร้อมได้ทำให้ท่านเอสกินอยู่ครับพี่น้อง ลูกเคยได้หนูมาพร้อมลูกเคยลูกสาว
อู้หาซื้อยากได้พ้อหนูครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ครับ
อื้ออึด
มันจะเอิกบ่ลูกเป็น
จอบพานกาจนเมื่อย
แม่นครับ อันนี้ให้ได้ ใส่เส้นใส่สาย <laughs>
เลาได้มาพอดี
แล้วก็ให้ผ่านกาเราโอ้ได้เป็น ขังเสือกระสร้างอ่ะเนี่ยเนาะ
ตอนปีทรายแต่งงานทีแรกเนาะ อือ ที่อยู่ในกรงเต็มอาญะนะ
แอน ตอนตั้มพาไปเบิ่งป้าดสนะว่าอะไรจะอ่อน
อืม ทรายจนย้าน แม่อยู่เถียงนาแม่ตู้ หนาวกว่านี้
ค่ะ
ลมกว่านี้ เป็นสามเท่า สี่เท่า ห้าเท่า
แต่ปานนั้นยังไปอาบน้ำอยู่ตรงมือ
<laughs> ได้ไปอาบน้ำแม่ตู้ร้องนำไวไว
กับข้าวใหม่ฮ้อนๆแซ่บพี่น้องเลย
เขาไม่แล้วบ่ครับนี่ครับ
เออ
ไหม้แล้วบ่
แม่นลูกข้าวใหม่ด้วยมั้ย
อืม
โอ้ย ฟ้าวกินก่อนซะ ข้าวใหม่จนเป็นข้าวเก่า
แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้นึ่งหลายครับมันเป็นข้าวเหนียว
หนึ่งพอแล้ว
ถ้านึ่งหลายมันเหนียวโพด
อืม เราก็มาเมื่อคืนนี่แหละ
ที่เขา
โอ้คือโมงไงจะลูก
แล้วโลด
ให้คำใหญ่ๆนี่แหละ
อืม
หมูง่ายแล้ววะ
คันพวกเราว่าคือบ่วงใหญ่ <laughs> ไทยว่าโมง
อืม
อืม ท้องตัวเลยต่ำ เอ้า
อ๋อ
ชงไว้ให้
กินได้ลูกแซ่บ
ครับ
พ่อกับแม่เลากินไปรอบหนึ่งแล้ว
ไปก็มันยังทุ่นเหรอ
ไปใด
ไปตลาดบ่ทุน ชวนไปเก็บของ ก็เลยถือดักแด้ก็ไม่ได้ถือ เข้าหมู่บ้านนี่
เก็บของอยู่ตลาด
อืม
โอ้เขาจะยุดขายเราเมียได้เก็บมาป่ะ
เขาก็ฝากเขาขาย
อืม
แล้วเพิ่นสิปิดตลาดบ่บัด
อืม กินเท่าที่ไปกินแถ
ปิด อ๋อ บ่ปิด
อืม
ตลาดแรงได้อยู่ลูก
แต่ว่าปิดพวกตลาดนัดแม่นบ่
มันจะตลาดนัด อืม
อ๋อ
ตลาดแรงตลาดเช้าปกติเพิ่นน่ะ นะเห็นไอ้คุยจูพัก
จุผัก
หลายคนเพิ่นยังบ่ทันเข้าใจ ฉายาไอ้ ไอ้ปุ้ยเนาะซะเนาะ
ก็ให้บ่าวปุ้ยอธิบายเอาในช่องเลาพู้นล่ะ <chuckles>
อืม
<chuckles>
แซ่บอยู่นี่เอาอันนี้มันแม่นสลัดสิบ่ลูกเบิ่มคือมีแต่เดียว
เป็นชนะ อืม
แม่น มันใหญ่แล้ว
คือมีหยองซ้ำหมูอยู่เนาะ
แบบสลัดพ่อเชียงนี่แบบกรอบหวานมากมากเลยจ้ะ แล้วก็เลาบ่ได้ใช้ยาอิหยังเลยเดะพ่อ
บ่ อืม
บ่ฉีดยาครับ
รดน้ำหนองสระ พ่อรุนตัวใส่แล้ว เลาบ่ฉีดเลาเอา รดเอาว่าซั้น <laughs>
<laughs> ต้องแบบกำลังกินอยู่ต้องหยุด <chuckles>
โอ้แซ่บครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ
ก้านมันหวานเนาะ
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ปางครับมัน
อืม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่น้องมาซิมมึงเด้แซ่บดีเด้ครับ
ค่ะ